คุณเคยเห็นเต่าที่หน้าตาเหมือนใบไม้แห้งหรือยัง นี่คือ Mata Mata Turtle เต่าน้ำจืดสุดประหลาดจากอเมริกาใต้ เจ้าเต่ามาตามาตามีรูปร่างที่ไม่เหมือนเต่าทั่วไป มันมีหัวแบนยาวพร้อมจมูกแหลมคล้ายท่อหายใจ ส่วนกระดองและคอเต็มไปด้วยปุ่มและลายขรุขระทำให้ดูเหมือนเศษใบไม้หรือไม้ผุ นี่คือการพรางตัวขั้นเทพที่ช่วยให้มันซ่อนตัวจากศัตรู และซุ่มล่าเหยื่อได้แบบแนบเนียน วิธีการกินของมันก็แปลกไม่แพ้กัน เวลาเจอปลาเล็ก มันจะอ้าปากดูดน้ำเข้าพร้อมกับเหยื่อในเสี้ยววินาที เรียกว่าการกินแบบ vacuum feeding ไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องแทะ แค่ดูดแล้วกลืนทันที เต่ามาต้ามาต้าอาศัยอยู่ตามแม่น้ำและหนองน้ำในบราซิล เปรู โบลิเวีย และโคลัมเบีย ปกติไม่ค่อยว่ายน้ำเร็ว แต่จะอยู่นิ่ง ๆ เหมือนใบไม้ใต้น้ำมากกว่า ถึงแม้หน้าตาจะดูแปลกจนบางคนบอกว่าเหมือนสัตว์ยุคไดโนเสาร์ แต่มาต้ามาต้าก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่น่าสนใจ และมีเสน่ห์เฉพาะตัวมาก ถ้าคุณชอบสัตว์หายากแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป